สักพักมันใหญ่ขึ้นมากน้ำหนักเพิ่ม
อ่าพามะลิไปทำหมันมา
และก่อนหน้านี้
วันนี้เลยต้องเป็นวี
หลวงพ่อเขาบอกว่าเคยหนีออกมาจากวัดแล้วรอบหนึ่ง
ไอ พี เป็น วี ไอ พีกินแซลมอน
แต่ครั้งนั้นน่ะมันเดินกลับเข้าวัดเองแต่ครั้งนี้ไม่ยอมกลับ
กิน แซลมอนแล้วก็ฟักทองต้ม
ต้องออกมาตามเรียกกู้ภัยวุ่นวายกันไปหมดนะ
แซลมอนต้ม นั่งเบาะ
เขาจะเอาซื้อมาจากฟาร์มหมูจะไปหัน
นั่งเบาะวี ไอพี กินข้าวเย้ย
แก่ ไม่ได้คุณภาพแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเลยใหญ่
เบาะวีไอพีเลยวันเนี้ย
โต อืมโตนี่มันก็เลยอยู่ในบ้าน
วันนี้ไปทำหมันมาโกรธมาม
แคบอะ
ี
ไม่นั่นนะก็เลย
โกรธมามี
เอามาให้เจ้าวาด ครับแล้วเลี้ยงไว้ตรงไหนครับ
แม่
เล้าหมาเลย
โกรธมามีหันหลังให้จะหยอดเย้ยนี่
อ๋อ มันเผอิญ มัน
ต้อง วีไอพี
มันขัดกับเล้าหมามันเอง
เลยต้องป้อนข้าวปกติกินข้าวเองได้
เขาออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
วันนี้ไม่ยอมกิน
เช้านี่เอง ตอนสายเช้าสามโมงกว่าแล้ว
ก็เลยต้องป้อน วี ไอ พี เลยนะวันนี้
เลี้ยงไว้ในเล้าหมานะไม่ใช่เล้าหมูนะ
เจ็บเหรอลูกทำหมันเจ็บเหรอคะ
เพราะหมามันอยู่มาก่อนไงหมูจะมาอยู่ก็ต้องเรียกว่าเล้าหมา
ทำหมันมาแย้ววันนี้ทำหมันมาแย้ว
ไม่ใช่
อร่อยไหมลูก
ขณะที่ชาวบ้านฮะคุณสุพีพวงสุภาเขาบอกว่าหมูตัวนี้มันเข้าสวนมาตั้งแต่แปดเก้าโมงแล้วได้ยินหมาเห่าไล่เลยออกมาดูพบว่าเป็นหมูตัวใหญ่ก็เลยรู้เลยว่าเป็นหมูของวัด
แซลมอนนะ แซลมอนสองชิ้นเล็กๆแซลมอน อืมกินหมดนี่ กินได้แค่ครึ่งหนึ่งของกระมังนี้แม่ก็ภูมิใจแล้วลูก
เลยแจ้งวัด ช่วยกันไล่จับตั้งแต่เช้าไม่ยอมกลับสักทีเอาสายยางมาช่วยฉีดคลายร้อนให้
โอ้ อร่อยไหม
เพราะสุดท้ายจนแล้วจนรอดมันก็ไม่ยอมไปครับ
โอเคโอเค ไม่ต้องงอนแม่นะ
สุดท้าย ทั้งวันนี้เนี่ยยุติภารกิจการจับหมูแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากปศุสัตว์จังหวัดตราด
แม่รักนะแม่ถึงได้ทำนะ ฮะ รู้ไหม ต้องได้กินข้าว
ให้มาช่วยหน่อยตอนนี้วัดบอกว่าฝากเอาไว้ในสวนก่อนนะโยม
ตอน สองทุ่มสองทุ่ม
รอปศุสัตว์มา
สองทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
เพราะเพราะปศุสัตว์เขาจะมีวิธีของเขาไง
เพิ่งกลับมาจากผ่าตัด
กู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยทางวัดอาจจะนะ
วันนี้ผ่าตัดเย็นเย
ยื้อยุดฉุดกระชากอาจจะผิดวิธีไปหน่อย
ย โอ้
ยืนยันว่า